ทศพิธราชธรรม หลักธรรม10 ประการของพระราชาที่ปวงประชาน้อมนำมาปฏิบัติได้ ธรรมข้อที่1ทาน ทานคือการให้ทั้งในส่วนของการบริจาคทรัพย์สิน หรือสิ่งของเพื่อแก้ไขความยากแค้นหรือภัยพิบัติ และเป็นการให้น้ำใจให้ข้อแนะนำที่เป็นความรู้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้บำเพ็ญทานอันประเสริฐ พระราชดำรัสที่พระราชทาน และพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติ ถือเป็นทานอันยิ่งใหญ่ หาสิ่งใดเปรียบมิได้ สมควรที่ประชาชนจะยึดถือเป็นแนวทางเจริญรอยตาม เพื่อสังคมที่ร่มเย็นเป็นสุขสืบไป ธรรมข้อที่2ศีล ศีลคือการสำรวมในศีล การรักษากายวาจาให้เรียบร้อย มีความประพฤติที่ดีงามตามหลักศาสนาของตน ไม่ว่าจะศาสนาใด เช่นการปฏิบัติตนในศีลห้าตามหลักศาสนาพุทธเป็นต้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นแบบอย่างอันดีของผู้ทรงศีล ด้วยการเสด็จออกผนวช และทรงดำรงพระองค์เป็นผู้ทรงศีลในการปกครอง ทรงประพฤติตามกฎหมายและจารีตประเพณีอันดีงาม พระเกียรติคุณในข้อนี้เป็นที่ซาบซึ้งในใจของปวงชนชาวไทย สมควรที่จะยึดถือเป็นแนวทางเจริญรอยตาม เพื่อความก้าวหน้าในชีวิต และเพื่อสังคมที่เป็นสุข ธรรมข้อที่3บริจาค บริจาคคือการเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม อาจจะเป็นครอบครัว หน่วยงาน หรือเพื่อนร่วมงานของเราก็ได้ การเสียสละถือเป็นการลดความเห็นแก่ตัว ซึ่งล้วนมีส่วนช่วยให้สังคมดีขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นแบบอย่างในการเสียสละพระองค์ และทรงงานหนักเพื่อประชาชน พระเสโทที่หลั่งไหล เปรียบได้กับน้ำพระทัยที่พระราชทานต่อประสบนิกรที่ไม่มีวันเหือดหาย สมควรที่ประชาชนชาวไทย จะถือเป็นแรงบันดาลใจในการดำรงชีวิต เพื่อสร้างสังคมที่ดีงามและเป็นสุข ธรรมข้อที่4ความซื่อตรง ความซื่อตรงคือการประพฤติต่อตนเองและผู้อื่นด้วยความจริงใจ ซื่อสัตย์สุจริต ไม่คิดคดโกง หรือหลอกลวงผู้อื่น รวมทั้งการซื่อตรงต่อเวลา หน้าที่ และความดีด้วย ผู้ที่ประพฤติตนด้วยความซื่อตรง จะมั่งคั่งด้วยมิตรที่จริงใจ ลูกหลานก็ภาคภูมิใจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงตั้งสัจจะที่จะเป็นร่มโพร่มไทรแก่ประชาชนของพระองค์ และได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประสบนิกรของพระองค์มาโดยตลอด สมควรที่ประชาชนชาวไทยจะยึดถือเป็นแบบอย่างเพื่อสร้างสังคมที่มีความมั่นคง ธรรมข้อที่ 5 ความอ่อนโยน ความเป็นผู้อ่อนโยนคือการทำตัวสุภาพนุ่มนวลไม่เย่อหยิ่ง มีอัธยาศัยไมตรี มีสัมมาคารวะทั้งกับผู้ใหญ่ ผู้น้อย หรือเพื่อนในระดับเดียวกัน การทำตัวเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน จะทำให้ไปที่ไหนคนก็ต้อนรับ เพราะอยู่ใกล้แล้วสบายใจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชอัธยาศัยอ่อนโยนเป็นนิจ ทรงปฏิบัติต่อประชาชนของพระองค์อย่างสุภาพและเมตตาปราณีเสมอ สมควรที่ประชาชนชาวไทยถือเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต เพื่อสร้างให้สังคมไทยมีแต่ความร่มเย็น น่าอยู่ ธรรมข้อที่ 6 ความเพียร ความเพียรคือหลักธรรมที่สอนให้เราไม่ย่อท้อ แต่ให้ปฏิบัติหน้าที่การงานด้วยความมุมานะ บากบั่น ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ จนประสบความสำเร็จ ทำให้เราภาคภูมิใจ ทำให้เรามีประสบการณ์เก่งกล้าขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระวิริยะอุตสาหะ เสด็จพระราชดำเนินไปทั่วทุกภูมิภาคเพื่อทอดพระเนตรปัญหาที่ต้นเหตุ และทรงริเริ่มโครงการพระราชดำริกว่า 4,000 โครงการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน สมควรที่ประชาชนชาวไทย จะยึดถือเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต เพื่อสังคมที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทัดเทียมกับนานาประเทศ ธรรมข้อที่ 7 ความไม่โกรธ ความไม่โกรธคือการไม่มุ่งร้ายพยาบาทต่อผู้อื่น ไม่มีโทสะ แม้ในหลายๆสถานการณ์จะทำได้ยาก แต่หากเราสามารถฝึกฝนตนเอง ให้รู้จักระงับยับยั้งความโกรธ ก็จะทำให้เรารักษามิตรไมตรีกับผู้อื่นไว้ได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงสติและความสงบในพระราชหฤทัย ทำให้ประเทศไทยสามารถรักษาสัมพันธไมตรีอันดีกับนานาประเทศไว้ได้ตลอดมา และเป็นที่ชื่นชมของชาวไทยและชาวต่างประเทศ ด้วยเหตุนี้ประชาชนชาวไทยจึงควรยึดถือเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต เพื่อสร้างสังคมที่อยู่ร่วมกันได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข ธรรมข้อที่ 8 การไม่เบียดเบียน การไม่เบียดเบียนคือการไม่ก่อทุกข์หรือบีบคั้นกดขี่ผู้อื่น รวมไปถึงการไม่หลงระเริงในอำนาจ ไม่ไปข่มเหงรังแกผู้ด้อยกว่า รวมทั้งไม่เบียดเบียนธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมและสัตว์อีกด้วย เพราะมิฉะนั้นผลร้ายจะย้อนกลับมาสู่เราและสังคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงบำเพ็ญอวิหิงสาบารมี โดยการเป็นผู้ให้แก่ประชาชนของพระองค์ โดยมิได้เห็นแก่ความสุขสบายส่วนพระองค์ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ หากประชาชนจะดำเนินชีวิตตามแบบอย่างพระองค์ ก็จะยิ่งทำให้สังคมของเราเป็นสังคมแห่งการเกื้อกูล มีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ธรรมข้อที่ 9 ความอดทน ความอดทนคือความอดทนต่อโทสะโมหะไม่หมดกำลังกายกำลังใจที่จะดำเนินชีวิต รวมทั้งไม่ย่อท้อต่อการทำคุณงามความดี ความอดทนจะทำให้เราชนะอุปสรรคทั้งปวง และจะทำให้เราแกร่งขึ้น เข้มแข็งขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงอดทนรักษาพระราชหฤทัย พระวาจา พระวรกาย และพระอาการให้สงบเรียบร้อยงดงาม ทรงอดทนต่อความยากลำบากนานาประการ หากประชาชนชาวไทยสามารถดำรงตนให้มีความอดทนได้อย่างพระองค์ ก็จะทำให้สังคมโดยส่วนรวมมีความเข้มแข็ง เป็นปึกแผ่น มั่นคง ธรรมข้อที่ 10 ความยุติธรรม ความยุติธรรมคือหนักแน่น ถือความถูกต้องเป็นหลัก ไม่หวั่นไหวด้วยคำพูด อารมณ์ หรือลาภสักการะใดๆ ทั้งเรื่องระเบียบการปกครอง และขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงศึกษาสภาพแวดล้อม ตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณี และความต้องการที่แท้จริงของประชาชนอย่างถี่ถ้วนเสมอ ทำให้แผนการพัฒนาของพระองค์เกิดขึ้นโดยความเข้าใจ และเหมาะสมกับความจำเป็นของท้องถิ่นนั้นๆ ซึ่งหากประชาชนชาวไทยสามารถดำเนินตามหลักธรรมนี้ได้ ก็จะเป็นการพัฒนาไปสู่สังคมที่ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ทุกหยาดเหงื่อเพื่อประโยชน์สุขปวงประชา ขอเชิญชวนชาวไทยร่วมถวายความจงรักภักดี ด้วยการประพฤติตามทศพิธราชธรรม หลักธรรม10 ประการของพระราชา ที่ปวงประชาน้อมนำมาปฏิบัติได้ เป็นหลักในการทำความดีตามรอยเบื้องยุคลบาท ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า กลุ่มบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน